เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับตั้งตารอเลขเด็ดของน้องคากิกันมากมายเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องคากิก็ได้ให้มาหลายงวดติดๆแล้วไง อย่างล่าสุดนะคะ TikTok ของมาดามฟินที่ได้โพสต์คลิปกับแคปชั่นว่าแวะมาหาลูกชายน่ารักมาก วันนี้น้องอารมณ์ดีมีเลขเด็ดมาฝากพี่ๆด้วยครับ เฮงๆทุกคนนะคะก่อนที่น้องคากินะคะจะหยิบเลขนะ
โดย
ย่าเปิ้ลก็ได้บอกหลานชายว่าช่วยหน่อยนะงวดนี้ช่วยให้คนยากคนจนถูกหวยกันนะคะ แล้วน้องคากิก็จับเลขปิงปองได้เลขหนึ่งหกเก้า โดยก่อนหน้านั้นนะคะ ย่าเปิ้ลก็ได้โพสต์คลิปขณะคุยเล่นกับน้องคากิพร้อมตีเลขบอกแฟนๆถึงงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ด้วยนะว่าหนึ่งห้า พร้อมทั้งยังบอกอีกว่าไม่ถูกอย่าว่ากันนะ ท่ามกลางแฟนๆนะคะเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิว่าโตเร็วมากน้องคากิ เรียกได้ว่าน้องคากินะคะเป็นขวัญใจพี่ป้านาอากันไปแล้วนะคะ ส่วนใครนะที่เป็นคอเสี่ยงโชคนะคะ ก็อย่าลืมเอาเลขน้องคากิลองไปเสี่ยงกันดูนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ